ทักษะพื้นฐานการคิดคำนวณ ที่จำเป็นในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่อง การหาคอรนอโดยการตั้งหาร
สวัสดีครับเด็กๆครับ เรื่องต่อไปที่จะมาเรียนกันนะครับก็คือการหาคอรนอโดยการตั้งหารครับ เรามาดูกันนะครับว่าการหาคอรนอโดยการตั้งหารจะมีอะไรที่แตกต่างกับการหาหรมดูบ้างนะครับ จงหาคอรนอของ สิบแปด และ สามสิบ นะครับก็นำ สิบแปด และ สามสิบ มาตั้งหารอย่างนี้นะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการเดียวกับการหาหรมเลยครับคือหาจำนวนนับที่เป็นจำนวนเฉพาะมาหารทั้งสองจำนวนนี้จำนวนใดครับ สอง หารทั้ง สิบแปด ลงตัวและก็ สามสิบ ลงตัวใช่ไหมครับ สอง ไปหาร สิบแปด ผลหารคือ เก้า สอง ไปหาร สามสิบ ผลหารคืออะไรครับ สิบห้า ต่อไปผลหารที่เหลือคือ เก้า และ สิบห้า มีจำนวนเฉพาะใดครับที่หาร เก้า ได้ลงตัวและไปหาร สิบห้า ได้ลงตัวครับ ก็คือ สาม สาม ไปหาร เก้า ได้ผลหารเป็น สาม สาม ไปหาร สิบห้า นะครับได้ผลหารเป็น ห้า ผลหารขั้นสุดท้ายคือ สาม และ ห้า มีจำนวนเฉพาะใดครับที่หารทั้ง สาม และ ห้า ได้ลงตัว ไม่มีแล้วนะครับก็สิ้นสุดการหารครับ การหาคอรนอเราจะสรุปยังไงครับว่าจำนวนใดคือคอรนอก็หาได้โดยนำตัวหารนะครับมาคูณกันและผลหารขั้นสุดท้ายที่เหลือทุกจำนวนมาคูณด้วยนะครับก็คูณด้วยสามนะครับและก็คูณด้วยห้า สองคูณสามคูณสามคูณห้าได้เท่าไหร่ก็จะเป็นคอรนอของ สิบแปด และ สามสิบ ครับ คูณได้เท่าไหร่ครับเด็กๆครับ นะให้ง่ายๆนะครับเราก็เอาสามคูณสามนะครับได้เก้าแล้วก็ห้าคูณสองได้ได้สิบ เก้าคูณสิบก็ได้ เก้าสิบ ครับ เพราะนั้นเราก็จะได้คำตอบของคอรนอของ สิบแปด และ สามสิบ คือ เก้าสิบ ครับ ต่อไปถ้าเราจะหาคอรนอของสามจำนวนเราจะหาโดยวิธีการนี้นะครับก็คือการตั้งหารนั่นเอง เด็กๆครับเราก็นำ สิบ ยี่สิบสี่ และ สี่สิบ นะครับ มาตั้งหารแบบนี้พิจารณาดูว่าจำนวนเฉพาะใดที่หารทั้งสามจำนวนนี้ได้ลงตัวครับ จำนวนใดครับสังเกตดูนะครับเป็นจำนวนคู่หมดเลยเห็นไหมครับเพราะนั้น นำสองมาหารก่อนเลยครับ สองไปหารสิบได้อะไรครับ ได้ห้านะครับต่อไปสองไปหารยี่สิบสี่ได้ผลหารเป็นอะไรครับ สิบสอง สองไปหารสี่สิบได้ผลหารเป็นอะไรครับ ยี่สิบ ผลหารที่เหลือคือห้า สิบสองและยี่สิบ มีจำนวนใดครับที่หารได้สองจำนวนขึ้นไปครับ เด็กๆลองดูสิครับ จะเห็นว่าหลักหน่วยเป็นห้าหลักหน่วยเป็นศูนย์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น เรานำห้ามาหารได้นะครับเพราะหารได้สองจำนวน ห้าไปหารห้าจำนวนแรกตัวนี้นะครับได้ผลหารเป็น หนึ่งนะครับต่อไปสิบสองหารไม่ลงตัวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องคงสิบสองไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเอาห้าไปหารยี่สิบได้ผลหารเป็นเท่าไหร่ครับ สี่ จากนั้นเราดูสิครับว่า จำนวนที่เป็นจำนวนเฉพาะที่หารทั้ง สองจำนวนได้ลงตัวมีอีกไหมครับ ก็คือสองนั่นเอง สองไปหารหนึ่ง ไม่ลงตัวใช่ไหมครับ คงหนึ่งเอาไว้นะครับต่อไปสองไปหารสิบสอง ได้หกและนำสองไปหารสี่ได้อะไรครับ ได้สองมีอีกไหมครับจำนวนที่เป็นจำนวนเฉพาะและหารทั้งหกและสองได้ลงตัวครับ ก็มีสองอีกใช่ไหมครับ สองไปหารหนึ่งนะครับไม่ลงตัวเราคงหนึ่งไว้ต่อไปสองไปหารหกผลหารเป็น สาม สองไปหารสองผลหารเป็น หนึ่ง มีจำนวนใดครับที่หารได้ลงตัวอีกที่เป็นจำนวนเฉพาะ หนึ่งไม่ใช่นะครับถ้าใครตอบหนึ่งผิดแล้วนะครับเพราะหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับและหนึ่งก็ไม่นำมาหารเพราะหารแล้วก็ได้เท่าเดิมด้วยนะครับดังนั้นก็สิ้นสุดการหารครับ ต่อไปเราก็จะสรุปแล้วครับว่าคอรนอของสิบและยี่สิบสี่แล้วก็สี่สิบเนี่ยคือจำนวนใด ก็คือตัวหารทุกจำนวนเลยครับมาคูณกันเริ่มตั้งแต่สอง คูณห้า คูณสองอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับและก็มีสองอีกหนึ่งจำนวนเห็นไหมครับ และ ตัวสุดท้ายจริงๆแล้วต้องเขียนหนึ่งด้วยนะครับแต่เราไม่เขียนเพราะหนึ่งคูณจำนวนใดก็ได้เท่าเดิมนะครับนั่นก็คือคูณด้วยสาม ผลคูณของทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นคอรนอนะครับเราก็คูณกันได้เท่าไหร่ครับสองคูณห้าได้สิบเก็บไว้เลยนะครับก็สองคูณสองคูณสามจะได้สิบสองใช่ไหมครับสิบสองคูณสิบได้เท่าไหร่ครับ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่าคอรนอของสิบ ยี่สิบสี่และสี่สิบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ เด็กๆครับการหาคอรนอโดยการตั้งหารของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปเด็กๆอย่าลืมขั้นตอนนี้นะครับว่าขั้นแรกเลยเราต้องหาตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะมาหารนะครับหรือหาจำนวนที่เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยมาหารให้ได้ลงตัวทุกจำนวนก่อนนะครับถ้าไม่มีเราจึงจะพิจารณาดูว่าตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปเนี่ยมีไหม นะครับแต่ถ้ามีเราต้องหารด้วยจำนวนเฉพาะนั้นทุกจำนวนขั้นแรก จากนั้นผลหารที่เหลือพิจารณาดูว่ามีจำนวนใดที่เป็นจำนวนเฉพาะที่หาร ได้ตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปอีกไหมนะครับถ้ามีเราก็หารนะครับและ จำนวนใดที่ไม่สามารถหารได้ลงตัวเราก็ให้คงจำนวนนั้นไว้ก่อนทำเช่นนี้เรื่อยไปจนกระทั่งผลหารขั้นสุดท้ายไม่มีจำนวนเฉพาะใดที่มาหารจำนวนเหล่านั้นได้ลงตัวแล้วนะครับ เราจึงมาเขียนในรูปของการคูณของตัวหารทุกจำนวนและคูณด้วยผลหารที่เหลือ ผลคูณที่ได้ก็จะเป็นคอรนอของจำนวนที่กำหนดให้ทั้งหมดนะครับ เด็กๆครับทักษะการคำนวณขั้นพื้นฐานเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับเพราะเด็กๆจะต้องนำไปใช้ในการแก้ปัญหาโจทย์ปัญหาถ้าเด็กๆเนี่ย คิดคำนวณได้ถูกต้องนะครับเราก็จะได้คำตอบของโจทย์ปัญหาที่ถูกต้องด้วย คณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยาก หมั่นฝึกฝนและทำบ่อยๆก็จะเกิดความชำนาญแล้วเด็กๆทั้งหลายก็จะเก่งคณิตศาสตร์ครับ